ครับสวัสดีครับ FC ช่างซ่อมรถมืออาชีพทุกท่านนะครับตอบคำถามนะครับของพวกเรานะครับที่ถามเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับเกี่ยวกับ ท่อ catalytic นะครับซึ่งจะเอาออกแล้วมีผลอะไรกับเครื่องยนต์หรือไม่ครับ นี่นะครับเป็นคำถามจาก FC ของพวกเรานะครับ ถามเข้ามานะครับ catalytic เนี่ยผมพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับในเรื่องของท่อนะครับ catalytic ตัวกรอง มลพิษนะครับซึ่งติดตั้งอยู่บริเวณใต้ท้องรถ นะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะมีรูปแบบของเขานะครับจะเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับในวิธีของตัวท่อนะครับนี่นะครับ อยู่ใต้ท้องรถนะครับทีนี้ หน้าที่ของมันนะครับ กรองมลพิษนะครับจาก เครื่องยนต์นะครับที่จุดระเบิด พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็จะมี ก๊าซนะครับมลพิษหลายๆตัวนะครับซึ่งไปหาดูได้นะครับรายละเอียดใน YouTube นะครับเมื่อสักครู่นี้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งผมก็เข้าไปดูนะครับตอนนี้ผมดูมาหลายครั้งแล้วในวิธีของท่อ catalytic นะครับซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็มีความรู้นะครับหลายๆอย่างนะครับข้างในก็จะมีไส้นะครับ ซึ่งประกอบด้วยหลายอย่างนะครับทองคำขาวมั่งเซรามิกมั่งมีหลายๆอย่างนะครับก็ไปดูเอานะครับรายละเอียดของ catalytic นะครับทีนี้นี่นะครับ catalytic นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของประสบการณ์ดีกว่านะครับเพราะว่า รายละเอียดของตัว cat เนี่ย หลายท่านก็นำมาพูดถึงนำมาแชร์นะครับแต่ทีนี้ว่า ถามว่าผลกับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ประสบการณ์ผมเลยเนี่ยผมถอด catalytic เนี่ย รถผมเบนซินนะครับ เชฟโรเลตคูดนะครับ cat มันแตกนะครับเมื่อประมาณสัก 80,000 กิโลนี่ครับเราจากประสบการณ์เลยนะครับไม่เอาตลงลานะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะรู้นะครับใน YouTube นะครับหรือไม่ในโลกของโซเชียลนะครับหลายๆอย่างนะครับหลายช่องเนี่ยเราพวกเราก็รู้มาแล้วตัว cat นะครับ เราประสบการณ์ให้ฟังดีฝ่านะครับ ผมถอดอยู่ประมาณสักช่วงระยะวิ่งประมาณ 80,000 กิโลนะครับซึ่งอาการที่ผมถอดเนี่ยไม่ได้ถอดเพราะต้องการที่จะให้มันแรงขึ้นนะครับไม่ได้ถอดเพราะว่า เครื่องมันอะไรนะคืออยากจะให้มันประหยัดน้ำมันขึ้นไม่ใช่ลักษณะนั้นนะที่ผมถอดเพราะว่า มันมีอาการนะครับเวลาเร่งเครื่องเนี่ย มันได้ร้อยเดียวนะครับ เต็มที่เนี่ยไหลเนินเนี่ยประมาณ110นะครับ ไหลเนินเนี่ยประมาณ110คือหมายถึงว่าลงเนินปุ๊บเนี่ย เหยียบคันเร่งนะครับเกียร์5เกียร์ธรรมดานะครับ110 110ต้องลุ้นนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยแล้วสงสัยว่ามันเกิดอะไรวะที่แรก เราก็คิดว่าเป็นที่คอยจุดระเบิดนะครับ คิดว่าเป็นที่คอยจุดระเบิดนะครับ มันมีในเรื่องของเวลาร้อนๆปุ๊บเนี่ยประมาณสักไม่ถึง5นาทีปุ๊บเนี่ยติดไปปุ๊บมีสะดุดนะครับสะดุดปุ๊บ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 นะครับ แต่สะดุดเป็นบางจังหวะนะครับมันไม่ได้สะดุดตลอดนะครับแล้วเวลาเกียร์1เกียร์2เกียร์3เนี่ยอืดเลยนะครับคือค่อยๆไป เกียร์1ปุ๊บเนี่ยค่อยๆลดค่อยๆไหลเกียร์2ก็ค่อยๆไหลเกียร์3เกียร์4เกียร์5ปุ๊บเกียร์5ไปปลายปุ๊บเนี่ยประมาณ110นะครับ นี่ ผิดปกติแล้วนะครับในวิธีของรถนะครับก็ทีนี้ จุดที่เรา สัมผัสได้ก็คือตรงบริเวณตัวคอนโซลเกียร์นะครับรู้สึกมันร้อนผิดปกติเว้ยมันจะมีกลิ่นออกคล้ายๆกลิ่นไหม้นะครับ กลิ่นไหม้เข้ามาในรถนะครับ 80,000 โลนะครับรถ 80,000 โลนะครับเครื่องเบนซินนะครับเขาบอกว่าเขาส่วนมากเขาจะเป็นเครื่องดีเซลนะครับแคตตันนะครับเครื่องเบนซินไม่ค่อยเป็นนะครับ <laughs> จะเหลือนะครับในวิธีของประสบการณ์นะครับเบนซินนะครับ 80,000 โลนะครับ พอหลังจากที่รู้สึกว่ามันอืดนะครับเร่งไม่ขึ้นเนี่ยในเกียร์5ปุ๊บเนี่ย จริงมันอืดมาตั้งแต่เกียร์1เกียร์2 เกียร์3เกียร์3นะครับเกียร์4นะครับเกียร์5ปุ๊บเนี่ยมันแปลกละปกติเราวิ่งได้ประมาณ105 106เนี่ยนิ่งๆก็สบายๆเลยนะครับนิ่งๆไปนิ่งๆเลยพอหลังจากที่มันเริ่มตันปุ๊บเนี่ย ค่อยๆมาที่เราลดมาประมาณ100 120นะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บ100เดียววิ่งใน100เดียวนะครับ มันไม่เป็นปุบปับนะครับมันเป็นแบบใช้เวลานิดหนึ่งนะครับประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับค่อยๆไล่ๆเป็นนะครับไม่ใช่ เมื่อวานนี้วิ่งได้105 106เสร็จแล้ววันนี้ปุ๊บเนี่ยวิ่งได้100 100 110ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับค่อยๆเป็นนะครับพอหลังจากที่มันค่อยๆเป็นปุ๊บเนี่ย มันก็มีกลิ่นนะครับกลิ่นรู้สึกกลิ่นไหม้ออกมานะครับเสร็จแล้วเนี่ย แต่ก็ยังหาไม่เจอนะว่าไหม้จากตรงไหนนะครับแล้วก็ มีในเรื่องของไอ้ตัวมันรู้สึกมันร้อนขึ้นบริเวณคอนโซลเกียร์เนี่ยมันก็มีระอุความร้อนขึ้นมานะครับ พอ พิจารณาไปพิจารณามาเอ๊ะมันน่าจะเกิดจากอะไรวะนะครับมันน่าจะเกิดจากอะไรนะครับ ตัวเองก็ จมูกนะครับจมูกสำคัญนะครับจมูก นะครับบริเวณก้มไปดูเครื่องดูนู่นดูนี่หรือจะเป็นแคทวะ ก็คือคิดแล้วหรือจะเป็นแคทวะ ดูจากหัวเทียนดูจากสายคอเนี่ยแสนโลรถ80,000นะครับไม่น่าใช่อย่างอื่นก็ไม่น่าใช่นะครับ ตัว EGR พวกอะไรต่างๆนานาก็ไม่น่าใช่นะครับแต่ สิ่งที่เราสังเกตเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือบริเวณท่อ ID นะครับที่จะเข้าลิ้นปีกผีเสื้อนะครับเข้าไปสู่จุดระเบิดปุ๊บเนี่ยรู้สึกมันเยิ้ม นะครับ มันออกเป็นเยิ้มๆนิดนึงนะครับพอถอดได้ท่อเดียวปุ๊บเนี่ยโอ้โหน้ำมันเครื่อง บริเวณท่อ ID นี่เยอะเลยนะครับ มีแต่น้ำมันเครื่องนะครับเอ๊ะมันดันออกมาจากไอ้ทางบริเวณท่อ วัดนะครับด้านบนนะครับของท่อระบายไอ้น้ำมันเครื่องเอ๊ะมันดันได้ยังไงวะลักษณะนี้นะครับคือตั้งคำถามด้วยนะครับนี่ประสบการณ์ล้วนๆนะครับเพื่อให้พวกเราฟังนะครับนี่นะครับเกี่ยวกับแคตตันนะครับอาการแคตตันนะครับ ทีนี้ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ แปลกใจนะครับปกติแล้วเนี่ย บริเวณท่อ ID เนี่ย ท่อระบาย ID เนี่ยมันจะไม่มี น้ำมันนะครับคือสนาวาไอตัวของ น้ำมันเครื่องเนี่ย ที่เหลวๆเนี่ยติดอยู่นะครับจะเป็นลักษณะนี้เนี่ยตัวมันจะมีแค่ไอเฉยๆไอเฉยๆนะครับคือตัวน้ำมันเนี่ยคือน้ำมันทั้งตัวน้ำมันเลยเนี่ยติดอยู่นะครับมันไปทั้งตัวน้ำมันเลยนะครับติดอยู่นะครับถอดมาปุ๊บเลยน้ำมันเครื่องต้องเอากระดาษชู่มาเช็ด นะครับ เหนียวเลยนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เอ๊ะยังไงวะเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บก็ ตัดสินใจนะครับเอ๊ะหรือเป็นท่อแค่ตันนะครับจะเป็นลักษณะนั้นนะครับจะเป็นลักษณะนั้นพอตัดสินใจว่าเอ๊ะมันน่าจะลองดูนะครับพอ ถอดแคทออกมาดูปุ๊บนี่ปรากฏว่าบริเวณไส้แคทนะครับ หรือรังผึ้งที่เขาเรียกกันนะครับ มันล้มนะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นมันไปอุดตันนะคือมันไปอุดตันมันล้มระเนระนาดนะครับมันไม่ได้เรียงตัวแบบสวยๆนะครับ มันล้มพอหลังจากล้มปุ๊บเนี่ยเราก็ แค่เอามาดูนะครับแค่เอามาดูนะครับจะเป็นลักษณะยังไงครับพอแค่เอามาดูปุ๊บเนี่ยก็ ทำให้เราเข้าใจนะครับรู้ว่าลักษณะว่ามันท่อไส้ข้างในเนี่ยมันล้มนะครับมันล้มมันอุดนะครับมันอุดทางเดินของการระบายนะครับระบายท่อไอเสียนะครับนี่นะครับท่อพวกนี้นะครับเนี่ยลักษณะนี้นะเนี่ยลักษณะนี้นะครับ คือก็จะเป็นลักษณะนี้เนี่ยพอมันล้มปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแตกเป็นลักษณะนี้นะครับมันอุดอยู่ภายในท่อนะครับผมถ่ายรูปไว้นะครับแต่ผมยังหาไม่เจอนะครับเพราะว่าถ่ายไว้นานแล้วนะครับประมาณ 80,000 ตอนนี้วิ่งประมาณ 280,000 นะครับ นี่นะครับ ถอด ท่อออกนะครับ เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นติดเครื่องนะครับพอติดเครื่องพอเร่งปุ๊บเนี่ยโหรอบเครื่องยนต์นี่มาเลยนะครับ ทีแรกพอติดเครื่องปุ๊บเร่งนี่รอบเครื่องยนต์นี่ค่อยๆขึ้นทีละนิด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 พอถอดท่อแคทออกปุ๊บติดเครื่องดูปุ๊บนี่เวลาเร่งปื๊ดนี่รอบเครื่องยนต์นี่ตามเท้าเลยนะครับเร่งปุ๊บตามเท้าเลยตามเท้าเลยโอ้ใช่แน่นอนนะครับ อาการแคตตาลิตันนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บผมก็ล้วงออกนะครับไส้พวกนี้ผมล้วงออกนะครับเพราะตรงข้างในนี้มีทองคำขาวนะครับที่ขายได้เขาบอกขายได้นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นลักษณะไหนราคาเป็นยังไงนะครับข้างในนี้นะครับเขาจะมีทองคำขาว นะครับเนี่ยไส้เนี่ยนะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็เก็บตัวนี้ไว้นะครับเก็บตัวนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะนำไปขายเขาว่าอย่างนั้นนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าช่องทางการขายเนี่ยเป็นลักษณะไหนยังไงก็ต้องศึกษาเอานะครับในวิธีของการขายไส้แคทนะครับทองคำขาว พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่ได้ ซื้อของใหม่มาเปลี่ยนนะครับเพราะตัวนี้ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับแต่เป็นตัวแบรนด์ดังๆเนี่ยประมาณ 20,000 กว่า 30,000 นะครับถึง 40,000 นะครับตัวนี้นะครับถึงนะครับ ถึง 40,000 นะครับแล้วก็เพื่อนผมเนี่ยก็ซื้อมาเปลี่ยน แล้วนะครับ 40,000 นะครับ catalytic นะครับซึ่ง ถามว่าควรจะเปลี่ยนไหมก็แล้วแต่บางคนนะครับบางคนรักโลกนะครับ ก็เปลี่ยนไปนะครับ 40,000 ก็ 40,000 นะครับ20,000 ก็ 20,000 นะครับ 12,000 ก็ 12,000 นะครับเปลี่ยนไปนะครับรักโลกนะครับก็เปลี่ยนไปนะครับแต่บางคนเนี่ย ไม่มีตังค์ไม่มีสตังค์นะครับอย่างผมเนี่ยคือสนามว่า คือมันไม่อะไรนะ ไม่จำเป็นอ่ะก็คือลักษณะว่าต้องซื้อใหม่มาเปลี่ยนอ่ะนะครับตัวสมมติหมื่นตัว 15,000 อย่างเงี้ยคือเราต้องไปซื้อใหม่มาตัว 15,000 เสร็จแล้วต้องมาเปลี่ยนนะครับหรือไม่เอาเป็นเอาแบบไอ้แคทแต่งนะครับแคทนอกนะครับอาจจะถูกหน่อยประมาณสักหลักพัน 7-8 พันมาเปลี่ยนมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับในวิถีของ ความคิดของผมนะครับเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยรถมันก็ประมาณสัก30 ปีลงไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ติดแคทกันนะครับ ไม่ได้ติดแคทกันมันก็วิ่งกันได้นะครับโลกเลยก็ วิถีของโลกร้อนเนี่ยมันถามว่าเป็นที่รถไหมโอเคใช่นะครับแต่มันเป็นที่อื่นด้วยนะครับอุตสาหกรรมหนักๆนะครับมันก็ทำให้เผาผลาญ โลกได้เหมือนกันนะครับในวิถีของความร้อนนะครับนี่แชร์ประสบการณ์ให้เราฟังนะครับแต่แล้วแต่นะครับแล้วนี่แล้วแต่เลยนะครับถ้าผู้ใดที่คิดว่าเป็นภาระจริงๆเนี่ยแคทตัวประมาณสัก10,000 บาท 20,000 30,000 40,000เนี่ยปุ๊บเนี่ย ถ้าไม่ไหวจริงก็ไม่ต้องไปติดนะครับล้วงไส้ออกปุ๊บเนี่ยแล้วก็ตัดต่อเอานะครับตัดต่อแล้วก็อาจจะเป็นใส่ในเรื่องของท่อแล้วต้องปรึกษาทางท่อเสียที่มีความชำนาญนะครับในวิธีของ การตัดต่อท่อแคทนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย พอล้วงไส้ออกปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือไฟโชว์บริเวณหน้าปัดเนี่ยมันจะขึ้นนะครับฟ้องในเรื่องของออกซิเจนเซนเซอร์นะครับซึ่งมีอยู่ตัวหน้ากับตัวหลังนะครับ2ตัวนะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยนี่แหละคือปัญหานะครับของคนที่ถอดท่อแคทนะครับไฟโชว์จะขึ้นนะครับของผมเนี่ยบางทีมันก็โชว์นะครับบางทีมันก็ดับนะครับบางทีมันก็โชว์บางทีมันก็ดับมาทุกวันนี้โชว์ตลอดนะครับถามว่าวิ่งได้ไหมไม่มีปัญหานะครับไปเชียงใหม่มาเมื่อไม่นานนะครับ มันโชว์มันดับมันโชว์มันดับจนประมาณสักวิ่งมา 280,000 แล้วอะ มันโชว์มันดับมาประมาณสัก 80,000 นะครับ 200,000 เนี่ยวิ่งมาคือประสบการณ์ล้วนๆนะครับในวิธีของ catalytic นะครับ ผมก็หนึ่งนะครับหนึ่งในผู้มีประสบการณ์นะครับในเรื่องของ catalytic ไฟโชว์เนี่ยบริเวณหน้าปัดนะครับถามว่าเครื่องยนต์เนี่ยมีผลยังไงกับคำถามนะครับ ผมว่าไม่มีผลนะครับในวิธีของถามว่ากินน้ำมันเครื่องไหมไอ้กินน้ำมันเครื่องไหมไม่กินนะครับถามว่ากินน้ำมันเชื้อเพลิงไหมไม่กินนะครับถามว่า อะไรตัวคอยจุดระเบิดเสียไหมไม่เสียนะครับหัวตรงหัวเทียนเป็นยังไงไม่มีปัญหานะครับแหวนเหวนหลวมไหมไม่เคยไม่ยังไม่ได้เจอนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ มีผลกับเครื่องยนต์สะดุดไหมไม่มี นะครับ ไม่มีนะครับไม่มีผลกับเครื่องยนต์เลยนะครับในวิถีของผมนะครับผมจากประสบการณ์นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับตามหลักวิชาการแล้วก็ไปดูเอานะครับแต่เดี๋ยว200,000 กิโลเนี่ยที่วิ่งมาเนี่ย นะครับทั้งไฟโชว์ทั้งไฟติดทั้งไฟดับทั้งไฟโชว์บางทีก็ติดแต่ทุกวันนี้ค้างตลอดนะครับ ไม่มีผลนะครับวิถีของไฟโชว์นะครับขึ้นหน้าปัดปุ๊บเนี่ยบางคนเขาก็ไปทำในเรื่องของหลอกนะครับการหลอก การเอา paper มาใส่นะครับแล้วก็หลอกเอานะครับซึ่งผมไม่อยากทำนะครับผมก็รู้ว่าเป็นลักษณะนี้ผมก็ปล่อยไปนะครับไฟโชว์มันก็เป็นในเรื่องของ ระบบนะระบบของเขาที่เขาตั้งมาไว้นะครับ การจุดระเบิดต่างๆนานาเนี่ยมันก็อาจจะมีการพลิกผันในเรื่องของ ตัว cat นะครับที่เขาจับค่าได้ตัว 1 ตัว 2 ปุ๊บเนี่ยเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นก็ประมวลค่ากันนะครับไปดูนะครับใน YouTube เนี่ยเขามีบอกหมดนะครับหลังจากนั้นพวกเขาก็ไปสั่งกล่องสั่งให้สั่งฉีดน้ำมันนะครับ มากน้อยต่างกันยังไงก็ว่ากันไปนะครับ แต่ขณะที่ไฟโชว์ปุ๊บเนี่ยค่ากลางของกล่องเนี่ยมันก็ยังทำงานอยู่นะครับสมมติค่ากลางของกล่องมันสั่งตรงประมาณสัก 60% นะครับมันก็ยังทำงานอยู่ 60% นะครับสมมติเราใส่ cat ไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะประมาณสัก 80-90% นะครับค่ากลางของการสั่งงานของการฉีดน้ำมันปุ๊บเนี่ยมันก็ทำงานไป แต่วันหนึ่งปุ๊บเนี่ยถ้ามันเสียปุ๊บเนี่ยไฟโชว์ปุ๊บเนี่ยค่ากลางของกล่องที่จากโรงงานที่เขาเซตมามันก็ยังทำงานกันปกตินะครับฉีดน้ำมันปกติวิ่งปกติไม่มีสะดุดไม่มีในเรื่องของ ฟันขาวฟันดำนะครับถ้าเครื่องไม่หลวมนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ 200,000 กิโลเนี่ยยืนยันได้นะครับวิ่งมาเนี่ยถอด cat นะครับแล้วทุกวันนี้ยังไม่ได้ไปใส่ท่อ ไส้กลางของ cat นะครับตอนนี้ท่อเวลาวิ่งผมดังนะครับรถผมดังนะครับดังบูบูบูนะครับแต่ลักษณะนี้แต่ผมไม่ได้ชอบนะแต่ผมขี้เกียจใส่นะครับคือไม่คือมันก็ปล่อยมันนะครับปล่อยมันมันวิ่งได้อะไรได้นะครับในวิธีของความเป็นช่างนะครับไม่ค่อยเรื่องมากเท่าไหร่นะครับ รถสตาร์ทติดปุ๊บวิ่งได้นะครับไปกับชลบุรีเชียงใหม่มีความสุขขับกลางค่ำกลางคืนเดือนที่1ที่2ขับมาก็ยังมีความสุขนะครับไม่ได้มีเดือดร้อนอะไร ในวิธีของ catalytic นะครับ มีผลกับเครื่องยนต์ไหมไม่มีนะครับ หลายท่านก็บอกว่าทำไมอยู่ไปถอด cat ทำไมอยู่รถใหม่ๆหลายท่านถอดนะครับแต่หลายท่านก็ไม่ถอดนะครับ10คนผมไม่แน่ใจว่าจะถอดสัก2คนหรือเปล่านะครับแต่อีก8คนเนี่ยที่ถอดเพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของ cat ตันวิ่งไม่ออก นะครับซึ่งถอดนะครับ ส่วนมากเลยนะครับผมเข้าใจอย่างนั้นผมเชื่ออย่างนั้นนะ 80% เนี่ย 90% เนี่ยที่ถอด catalytic ออกเนี่ยเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของ วิ่งไม่ออกรถอืดนะครับพวกเครื่องยนต์ทั้งเบนซินทั้งดีเซลนะครับไม่ว่าจะเป็นดีเซลอย่างเดียวเครื่องยนต์เบนซินอย่างเดียวลักษณะนี้ทั้งสองอย่างนะครับที่ถอดออกเพราะว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ อืดนะครับรอบเริ่มไม่มาตามเท้านะครับวิ่งไปปุ๊บเอ้ยทำไมอยู่มันตันนะวะทำไมอยู่เอ๊ะ มันอยู่ทำไมอยู่มันอะไรนะคือ มันเร่งไม่ขึ้นอะลักษณะนี้นะครับนี่นะครับประมาณแสนโล200,000 โลเนี่ยต้องเตรียมไว้นะครับถอดปุ๊บแบบ บางคนก็ตัดต่อนะครับไปร้านท่อไอเสียที่มีความชำนาญหน่อยตัดต่อปุ๊บร้านท่อไอเสียเนี่ยบางทีบางอย่างก็จะมีตัวเซตนะครับคอมพิวเตอร์เซต ไฟโชว์นะครับบางทีเซตไปประมาณสัก เดือนหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็กลับมาโชว์ใหม่นะครับกลับไปอีกเดือนนึงก็กลับมาโชว์ใหม่2 เดือนกลับมาโชว์ใหม่นะครับหรือบางทีเนี่ยคนเก่งๆปุ๊บเนี่ยเขาก็จะล็อกกล่องนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยบางทีก็ไม่กลับมาโชว์อีกเลยก็มีนะครับต้องไปหาช่างนะครับช่างที่มีความชำนาญนะครับในเรื่องของ ไฟโชว์ catalytic นะครับแต่ถามว่า โชว์ก็โชว์ไปนะอย่างผมเนี่ยคือโชว์มันก็โชว์ไปนะครับทุกวันนี้ก็โชว์นะครับเนี่ยไฟโชว์นะครับเนี่ย catalytic เนี่ย โชว์ก็โชว์ไปนะครับ ผมก็ขับรถไปผมมาเรื่อยๆนะครับ ขับไปนู่นไปนี่ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับไฟโชว์นะครับเพราะผมถือว่า ค่าของกลางค่ากลางของกล่องเนี่ยมันสั่งฉีดน้ำมันปกติอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วเราเข้าใจว่าที่มันโชว์เพราะว่าเป็นอย่างนี้นะ หรือไม่ถ้าคุณก็ไปซื้อเอานะครับถ้าคุณไม่อยากโชว์นะครับหรือไม่ถ้าคุณไม่อยากโชว์นอกจากคุณไปซื้อเอาของใหม่ใส่เนี่ยสองของใหม่ใส่แล้วเนี่ยหรือของแต่งใส่แล้วเนี่ยคุณก็ไปหลอกนะครับหลอกไอ้เซนเซอร์นะครับตัวเซนเซอร์นะครับทุกวันนี้ก็มีไอ้พวกไอ้ อะไรนะครับบางตัวขายนะครับลองดูนะครับก็เราต้องไปลองดูนะครับหลายท่านเขาบอกว่าจบนะก็คือไปหลอกมันไปหลอก เอาตัวซื้อ paper มาตัวหนึ่งสองตัวปุ๊บต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วไปหลอกมันนะครับเขาบอกบางทีจบเลยนะครับไฟไม่โชว์เลยนะครับแต่เราก็รู้ว่าเราหลอกมันอยู่นะครับก็โอเคนะครับนี่เป็นการตอบคำถามนะถามว่ามีผลต่ออะไรเครื่องยนต์ไหมผมว่าไม่มีนะครับบางคนก็บอกแรงด้วยซ้ำไปแรงขึ้นนะครับเอา cat ออกนะครับโล่งพอหายใจโล่งปุ๊บในจมูกโล่งๆปุ๊บนี่สบายเลยนะครับเครื่องนี่มาหมดเลยนะครับแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงก็ไม่กินนะครับเครื่องยนต์ก็ทำงานไม่หนักนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดูเหมือนกับมันจะไหลลื่นนะครับลักษณะนี้นะครับ แต่ เราอาจจะไม่ได้รักโลกหรือเปล่านะครับลักษณะนี้ก็ต้องว่ากันไปนะครับในวิถีของการรักโลกนะครับ เพราะจริงแล้วเนี่ยผมคิดเล่นๆนะครับความจริงแล้วไอ้ cat เนี่ยถ้ามันเสียปุ๊บเนี่ยบริษัทออก30นะครับรัฐบาลออก30เราออก 30% นะครับอีก 10% ก็ อาจจะเป็นในเรื่องของอาจจะมีกองทุนนะครับออกอีก 10% นะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ในราคาที่10,000 บาท 20,000 30,000 หรือ 40,000 บาทนะครับ หลายคนก็พร้อมที่จะเปลี่ยนนะครับรักโลกลบกันไง นะครับไม่ให้ผมรักคนเดียวเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย cat เสียปุ๊บเนี่ยผมก็โดนคนเดียวนะครับ 20,000 นะครับลักษณะนี้ก็เดือดเหมือนกันนะครับผมเชื่ออยู่หลายหลายคนนะครับประมาณสักไม่ ผมว่ามีไม่เยอะนะคือถ้า cat เสียปุ๊บเนี่ยเปลี่ยน cat เนี่ยตัวใหม่ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับส่วนมากจะตัดต่อทั้งนั้นนะครับ ไปร้านท่อไอเสียปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวร้านท่อไอเสียเขาเห็นปุ๊บเขารู้ละ พอดูพอเราอาการปุ๊บเขารู้แล้วล่ะแต่พอหลังจากนั้นเดี๋ยวเขาก็ทำจัดการทำให้เรานะครับในวิธีของการตัดต่อหรือล้วงไส้แคทที่มันตันออกนะครับ หลังจากนั้นก็โล่งนะครับวิ่งปูดเลยนะครับนี่นะครับเป็นคำถามนะครับซึ่ง ถามเข้ามานะครับในเรื่องของ catalytic นะครับเมื่อวานนี้ ผมบอกว่าเดี๋ยวผมเล่าประสบการณ์ให้ฟังดีกว่าเพราะว่าในคลิปYouTube เนี่ยเขามีนะครับหลักการ 1 2 3 4 5เขาก็มีบอกหมดแล้วนะครับทีนี้ไอ้ประสบการณ์ของผมเนี่ยคือหลายๆคนยังไม่เคยฟังนะครับ ผมถอด cat ตั้งแต่ 80,000 โลนะครับตอนนี้ 280,000 โลนะครับยังวิ่งอยู่ปกติทุกอย่างนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับไม่สะดุดไม่กินน้ำมันเครื่องแหวนไม่หักวาล์วไม่ ยันนะครับ ลูกส่งลูกสูบการทำงานของคอยจุดระเบิดนะครับหัวทองหัวเทียนต่างๆนานาก็ยังชุดเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับในวิธีของเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ จากประสบการณ์ล้วนๆนะครับอะไรพอเราฟังนะครับไม่ได้เอามาจากตำรานะครับเอามาจากความจริงนะครับทุกวันนี้นะครับไฟผมยังโชว์อยู่นะครับ catalytic ที่ถอดออกนะครับยังวิ่งได้ปกตินะครับติดเครื่องปุ๊บชึ่งก็วิ่งได้ไฟก็มาละไฟโชว์ก็มาละใช่ไหมอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับไฟโชว์กับเราเนี่ยก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับจนกว่าคุณจะ ไป เปลี่ยน cat หรือไปหลอกตัว ออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ไม่อย่างนั้นปุ๊บเนี่ยหรือไม่คุณก็ไปเซตค่าของตัว อะไรนะตัวกล่องนะครับใหม่นะครับจะเป็นลักษณะนั้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยมันก็ยังอยู่ได้ มันก็ยังวิ่งได้นะครับใช้จนเครื่องพังมันก็ยังวิ่งได้นะครับรถนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับในวิธีของไฟโชว์ นะครับ นี่นะครับ คำถามนะครับว่าถอดแคทพี่แล้วมันจะมีปัญหาอะไรกับเครื่องยนต์ไหม นะครับ ไม่มีครับ แต่ถามว่ามีปัญหาอะไรกับการรักโลกไหมมีครับ นะครับอาจจะมลพิษที่มัน ค้างจากการจุดระเบิดเนี่ย ที่มีพวกแก๊ส ที่เป็นพิษต่างๆนานาก็จะ ถูกปล่อยออกไปนะครับบนบรรยากาศของโลกนะครับมากน้อยขนาดไหนมันอยู่ที่เครื่องเราด้วยนะครับถ้าเครื่องเราถ้าไม่หลวมนะครับ ไม่กินน้ำมันเครื่องนะครับ มันก็น้อยนะครับมันก็น้อยไม่เยอะนะครับ ผมก็จะอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเขาเครื่องเราหลวมนะครับ เรื่องทิ้งฟันดำเมี่ยงเลยลักษณะนี้ก็ นี่แหละครับมลพิษล้วนๆนะครับซึ่ง ก็ต้อง ให้ความสำคัญนะครับกับการรักโลกนะครับในวิธีของ การถอดแคตตาลิกนะครับ หลายคนถอดนะครับถ้าไป คุยกันเนี่ยหลายคนถอดนะครับถอดแล้วก็ไปตัดต่อที่ร้านท่อไอเสียนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็หลายคนก็ อาจจะซื้อของแต่งนะครับอาจจะถูกราคาถูกลงนะครับมาเปลี่ยนใส่ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ผมว่าน้อยคนนะครับ <laughs> ที่จะซื้อแบบเดิมๆนะครับรถคุณวิ่งไป 300,000 โลเสร็จแล้วเข้าศูนย์ปุ๊บเปลี่ยนท่อแคทประมาณ 20,000 ปุ๊บ มีใครทำบ้างนี่ป่ะลักษณะนี้นะครับแต่มีนะครับแต่มีนะครับแต่ถามว่าจะมีใครทำบ้างนะครับลักษณะนี้อาจจะน้อยน้อยหน่อยนะครับเข้าใจอย่างนั้นนะผมก็จะอย่างนั้นนะครับว่าน้อยคงจะน้อยหน่อยนะครับเท่าที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ย เกี่ยวกับ catalytic เนี่ย จากคอมเมนต์ต่างๆนานาส่วนมากจะเป็นตัดต่อนะครับไปที่ร้านท่อไอเสียเสร็จแล้วให้ร้านท่อไอเสียตัดต่อ นะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไฟโชว์มั่งดับมั่งไฟโชว์มั่งดับมั่งโชว์มั่งดับมั่งลักษณะนี้นะครับก็ว่ากันไปนะครับลักษณะนี้ก็ว่ากันไปนะครับ โอเคนะครับเป็นการตอบคำถามนะครับพวกเรานะครับที่ถามกันเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับผมก็เลยตอบเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ FC ที่ ให้กำลังใจกันเข้ามานะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ FC ที่ตั้งคำถามนะครับแล้วก็แนะนำนะครับหลายๆเรื่องหลายๆราวเนี่ยก็มีความสุขแล้วก็มีประโยชน์มีคุณค่าที่จะแชร์ให้กับ หลายๆท่านให้กับสังคมฟังนะครับ ที่แนะนำให้ผมได้มีโอกาสพูดได้คุยแล้วก็แนะนำเรื่องราวต่างๆนานานะครับไปเจอผมได้อีกช่องนะครับใน Facebook ช่างรอหัวใจลื่นนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับผมก็จะไปนั่งคุยแล้วก็เล่าประสบการณ์นะครับเรื่องราวต่างๆนานานะครับด้วยความเป็นกันเองนะครับในวิถีของความเป็นพี่น้องนะครับเพื่อพวกคนฝูงนะครับไปแชร์ให้พวกเราฟังนะครับ30 ปีแห่งวิถีของการเรียนรู้รถยนต์นะครับ หลายเรื่องรู้นะครับแต่หลายเรื่องก็ยังไม่รู้นะครับต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกันครับในวิถีของ แคทาลิติกนะครับ ตัน หรือไม่ตันนะครับ ครับ